ต่อไปนะครับไปกันไปต่อกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับเพื่อปฐมนิเทศโครงการทางพิเศษเชื่อมต่อเกาะสมุยครับ ที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าสุราษฎร์ธานีนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพนะครับร่วมกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุยโดยมีนายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขนะครับผู้ผู้ผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและนายมนตราพรหมศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชนนะครับรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสำหรับจุดเริ่มต้นโครงการฟัง แผ่นดินใหญ่ประกอบด้วยแห่งที่หนึ่งนะครับบริเวณกมสามสิบบวกเจ็ดร้อยของทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งสี่สองในพื้นที่ตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในส่วนของแห่งที่สองนะครับที่บริเวณกมสี่บวกเก้าศูนย์ศูนย์นะครับของทางหลวงชนบทหมายเลขนสสี่ศูนย์สี่สี่นะครับในพื้นที่ตำบลท้องเนียน นะครับและในพื้นที่อำเภอขนอมของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็แห่งที่สามนะครับบริเวณกมเก้าบวกสี่ศูนย์ศูนย์นะครับของทางหลวงชนบทหมายเลขนสสี่ศูนย์ สี่สี่ในพื้นที่ตำบลท้องเนียนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลตลิ่งงามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกอบด้วย แห่งที่หนึ่งนะครับบริเวณกมห้าบวกหกห้าศูนย์ของทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ด้านเหนืออ่าวพังกาแห่งที่สองนะครับบริเวณกมหกบวกหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับของทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์แยกพังกานะครับซ้อนทับกับถนนท่าเรือไปเกาะแตนและแห่งที่สามนะครับบริเวณที่กมเก้าบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ของทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ท้ายอ่าวหินลาดทางนี้นะครับมีแนวเส้นทางเลือกที่มีความเป็นไปได้เชื่อมต่อจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดจำนวนเจ็ดแนวทางเลือกครับ
ก็เป็นการนำเสนอ เอาไลน์นะครับว่าโครงการเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร นะครับแนวทางเลือกที่จะเดินทางข้ามจากแผ่นดินใหญ่มาที่เกาะเนี่ย มีทางเลือกอย่างไรบ้าง นะครับวันนี้ก็มาฟังประชาชน ที่มีโอกาสที่รับผลกระทบ นะครับให้คำแนะนำว่าแนวคิดของการทางพิเศษเนี่ย มันยังขาดตกบกพร่องอะไรไปนะครับพอได้อินพุตแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการประมวล แล้วก็ลงมาถามต่อในเป็นการประชุมกลุ่มย่อย นะครับเรามีเวลาในการที่จะศึกษาประมาณปีครึ่งถึงสองปี นะครับแล้วก็คาดว่า ถ้าได้รับการการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายเนี่ย เราจะสามารถสรุปเส้นทางได้เนี่ยภายในเวลาหนึ่งปีครึ่ง และใช้เวลาครึ่งปีในการนำเสนอครม.เพื่อดำเนินการก่อสร้างนะครับและหาผู้ร่วมทุนนะครับประมาณนี้ครับ
ด้านคุณอนงชุติระกะนะคะ ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าหากมีการก่อสร้างสะพานจริงนะคะ ก็นับว่าเป็นโอกาสดี เพราะว่าปัจจุบันการเดินทางไปยังเกาะสมุย สามารถเดินทางได้เพียงสองรูปแบบก็คือทางอากาศแล้วก็ทางน้ำค่ะ ซึ่งมีข้อจำกัดด้านปริมาณแล้วก็จำนวนเที่ยวในการให้บริการนะคะ ส่งผลกระทบต่อความสะดวกสบายในการเดินทางค่ะ และกระทบต่อภาคธุรกิจท่องเที่ยวนอกจากนี้นะคะ หากเกิดเหตุฉุกเฉินที่มีความจำเป็น ต้องเดินทางจากเกาะสมุยมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็จะไม่สามารถเดินทางได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เราไปฟังเสียงตัวแทนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
พี่มีความรู้สึกว่า เกาะสมุยมันเป็นขึ้นกับมันเป็นจังหวัดของเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ใช่ไหมคะแล้วแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยมันก็มีการติดเดินทางที่ติดต่อกับทางสุราษฎร์ตลอดอยู่แล้วแล้วก็มันระยะทางก็ใกล้กว่าสะดวกกว่าเหมาะกับการเป็นพลเมืองของจังหวัดสมุยกับสุราษฎร์พลเมืองสองอำเภอเมืองมันมันเป็นจังหวัดเดียวกันมันจะสะดวกกว่าและบวกกับเส้นทางก็ไม่ไกลจนเกินไปในความคิดของพี่นะแล้วก็ที่สำคัญคือด้าน ด้านท่าเรือที่ทำที่รู้มา ด้านนครศรีธรรมราชนะที่ขนอมนะฮะมันก็เหมือนกับเคยมีท่าเรืออะไรบางอย่างแล้วมันก็ไม่ work มันคนเขาไม่ใช้เขาไม่ใช้บริการตรงนั้นเลยค่ะเขาก็กลับมาเดินทางทางเส้นทางดอนสักทางนี้มากกว่าอันนี้คือในอดีตที่ผ่านมาแล้วตอนนี้มันก็น่าจะยังเป็นแบบนั้นนะคะพี่ว่ายังไงซะ สุราษฎร์น่าจะการคมนาคมสะดวกกว่า แล้วก็ ไหลลื่นกว่าแล้วก็ประชาชนก็มีการรองรับระบบซึ่งกันและกันได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยอะไรมาถึงไม่ใช่ refer มาถึงมาถึงนครศรีธรรมราชจะไปเข้านครศรีธรรมราชก็ไม่ได้ใช่ไหมคะไปขนอมมันก็ต้องอ้อมกลับมาไกลเข้าไปอีกไปถึงโรงพยาบาลสุราษฎร์ถ้ามันเป็นเส้นทางตรงทางนี้มันมาถึงปุ๊บมันก็ flow เข้าโรงพยาบาลสุราษฎร์แล้วมันระบบเดียวกันของการสาธารณสุขที่จะเชื่อมต่อของการส่งต่อการรักษาซึ่งเป็นเหตุผลที่พี่ว่าใช้ได้สำหรับพลเมืองของคนเกาะสมุย